ยิงฉุบ แป๊บนึงเดี๋ยวฟังสัญญาณพี่จิ๊บก่อนนะคะถ้าใครชนะจะเป็นคนโดนปิดตาก่อนโอเคไหมนะคะยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง ฮะยังเหรอยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงอ่ะ ยิงฉุบ โอเค น้องจุงเป็นผู้ชนะนะคะจะได้ปิดตาก่อนปิดตาก่อนเป็นผู้ปิดตานะคะ หลับตาหลับตาก็พอเนาะใช้หลับตาน้องจุงห้ามน้องจุงก็คือห้ามลืมตานะคะ น้องจุงชนะจะให้น้องจุงปิดหลับตาก่อน เราเปลี่ยนอ๋อจะให้คนนี้ก่อนเหรอได้ได้ได้จุงว่าไงก็ว่างั้น โอเคโอเคโอเคงั้นอย่างนั้นนะคะก็คือ30 วิห้ามหนีด้วยอยู่เฉยๆน้องจุงน้องจุงอยู่ตรงนี้เอาใหม่น้องจุงอยู่ตรงนี้น้องจุงอยู่ตรงนี้ครับโอเคน้องดังหันหน้า เดินทางนี้ลูกคนลูกโทษนะลูกอ่ะพี่จิ๊บขออนุญาตจับหนูนะโอเค น้องจุงหันทางนี้อย่าแกล้งอ่ะน้องดังมานี่ครับมาช่วยมาด้านนี้ด้านนี้นี่น้องดังอ่ะอยู่ตรงนี้โอเคนะหานะหาหัวใจที่เยอะที่สุดอยู่ข้างล่างดัง ดังอีกหนึ่งขึ้นอีกหนึ่งโอ้12 10ดัง อยู่ข้างใน ดังใครจะไปใส่ในนั้น ไปบอกเขาอีกเขาก็รู้สิแว็กผล นะคะ เราเร็วไปอีกไปอีกไปอีก10 9 8 7 6 5 4ได้ โอ้ยแล้วจุ๊บจะหาเจอไหมเนี่ยง่ายขนาดเนี้ย เป็นพี่จิ๊บก็หาเจอ พร้อมไหมอ่ะ พร้อมไหมเดี๋ยวแป๊บนึงระวังนะคะโอเค เดี๋ยวนะน้องนางพร้อมไหมซ่อนเรียบร้อยยังซ่อนหัวใจเรียบร้อยยังแล้วไปเปิดให้เขาขนาดนี้แล้วโอเคครับเดี๋ยวน้องจุงพร้อมนะพร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วให้สัญญาณพร้อมนะจับเวลานะ เริ่มค่ะ1 นาที ดูดิน้องดังเปิดให้ขนาดนี้ก็ต้องเจอไหมอ่ะ เจอไหมอ่ะหนึ่ง โอ้ ไม่มีไม่มี ตรงไหนตรงไหนตรงไหน มาว้าวเอาสองแล้วสองแล้วสองแล้ว สองแล้ว อุ้ยสามแล้วสามแล้วสามแล้ว สามแล้วสามแล้วสามแล้ว อุ้ยสงสารดัง ดัง หนูไม่ได้ซ่อนยากเลยวันนี้หนูซ่อนง่ายมาก เอ้ยยังไงกันซ่อนเลยข้างหลังยังไงกันคุณผู้ชมยังโอ้19 18ซ่อนไปข้างหลังล้วนเลยนะคะ แล้วโอ้ย คุณช่วยไป ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้หนูจะใส่เอาไว้หรือถอดลูก จะเอาไว้หรือถอด
ใส่เลยถอดเนี้ย
ถอด ถอด อย่าแกล้งหนู ถอดจะครับอ่ะ
เดี๋ยวถอดให้ก็ได้
เดี๋ยวถอดเก็บก่อนนะคะ
ทุกคนได้รูปยังไง
ไหนว้า
ปีใหม่ปีนี้อยากได้อะไรจากซานต้านะครับ
ว โอเค พอแล้วพอยังพอแล้วเนาะโอเคค่ะ น้องจุงดังน่ารักมากอ่ะ น่ารักมาก น่ารักไหมน่ารักเนาะ โอเคขอบคุณค่ะนะคะพอแล้วโอเคเดี๋ยวถอดหลังเวลานะคะโอเคพอแล้วพอแล้วนะคะพอกบกริบน่ารักน่ารักนะคะเป็นของขวัญนะคะปีใหม่ให้กับทุกท่านแล้วก็พี่จิ๊บด้วยพี่จิ๊
ครับผม
ครับผม
บขอบคุณจุงมากๆวันนี้มีความสุขจังเลยอ่ะพี่จิ๊บแบบ happy มากแล้วก็เจอน้องถือว่าเป็น EP ที่1เริ่มใหม่เลยพี่จิ๊บมีความสุขมากเหมือนไม่เคยรู้จักน้องแต่เหมือนว่าผูกพันกันมานาน
ครับ
เหมือนเป็นญาตินะครับ
ไม่เล่นไม่เล่นย่าหรือญาติหูไม่ค่อยดีอยู่ด้วย ย่าหรือญาติลูกดีๆเป็นญาติโอเคได้ยินว่าย่าเมื่อกี้
เหมือนเป็นญาติกันแล้วครับ ใช่
เป็นมังหมี่เป็นมังหมี่ได้ไหมครับ
มาหมี
จริง
บอกว่าบอกไปทำใจทำสติให้ดีเวลาขึ้นสัมภาษณ์จุงดังอย่าออกอาการแล้ว
จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยผมเจอพี่จิ๊บบ่อยกว่าแม่ผมอีกครับ
นะ ดูน้องนี่ทุกคนแล้วเดินเข้ามาประชันชิดคนแก่อย่างฉันจะทำไงดีหนูขยับไปลูกไปขยับพี่จิ๊บจะเป็นลมอยู่แล้วนะคะน้องทั้งสองท่านน่ารักจริงๆแล้วพี่จิ๊บบอกตรงๆว่ามีความสุขและทุกท่านก็มีความสุขไปพร้อมกันกับน้องทั้งสองท่านทำอะไรทุกคนก็รักแล้วก็เอ็นดูเพราะน้องมีจิตที่แบบบริสุทธิ์บวกตลอดอ่ะพลังบวกมันเยอะมากจริงๆนะคะแล้วเดี๋ยววันนี้นอกจากที่เราจะได้มีโอกาสมาเจอกันนะคะให้น้องทั้งสองท่านบอกรักผ่านสื่อตรงกลางนี้ที่ถ่ายทอดสดด้วยอวยพรปีใหม่นะคะให้กับทาง
จริงๆมา
DESTINY Clinic แล้วก็เหล่าแฟนคลับทุกท่านค่ะขออนุญาตที่น้องจุงก่อนนะคะ
บอกไปเลยเพื่อน ครับผมก็ฝากหนังสือรุ่นพลอยด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ถ่ายทำไปแล้วประมาณ60
ค่ะ
70 80 90 10อะไรนะ
ใช่เหรอจริงปะเนี่ยจริงจังวะ
ฮะ ใช่ใช่ใช่
จะปิดกล้องแล้วเหรอ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวผมยังไม่ได้ถ่ายเลยเนี่ย
มกรานี่ on ใกล้ on แล้วเนี่ย on มกราเนี่ยแล้วครับผมก็ฝากพงตะวันด้วยนะครับผม
จ้ะ
ครับผม
โอเคจบสวยน่ารัก
สวยอยู่
สวยปะ
สวยแต่สวยไม่เท่าเธอ
เขาจบสวยมาก บอสอยู่นี่บอสอยู่นี่ให้พี่จิ๊บเก็บอาการดีๆเลยนะคะน่ารักไหมคุณน่ารักไหมคะน่าติดตามไหมคะเพราะฉะนั้นห้ามพลาดที่คุณจะต้องติดตาม EP ต่อไปที่ DESTINY เดี๋ยวตอนนี้ให้น้องทั้งสองท่านนะคะซับหน้าดื่มน้ำหน่อยเดี๋ยวถ่ายภาพกับลูกค้า VIP ค่ะนะคะ
โอเค
ครับผมก็จริงๆจริงๆหน้าโพสก็จะมีคล้ายๆกันมันจะคล้ายๆกันอยู่แล้วครับผม
ครับผม อยู่เฉยๆก็หล่อแล้ว
แต่ว่า มันจะมีโพสต์หนึ่งตอนที่เราแบบไม่รู้ว่าเราจะโพสต์อะไรดีแล้วเราจะทำท่านี้ตลอดโดยเฉพาะเป็นการเซลฟี่
ไอ้ ยังไงยังไง
ทุกคนรู้ไหมครับว่าเป็นท่าอะไรไหนทำให้ดูได้ไหมครับ
ทำให้ดูได้ไหมคะ
ทำให้ดูได้ไหมฮะใครรู้จริงฮะ
ท่าไหนจริงๆอ่ะพี่จิ๊บอยากเห็นจ้ะ
นี่ไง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 
ไหนไหน
เป็นท่านี้
นี่เหรอ โอเค น่ารักมาก
มันจะเป็นแบบตอนมันจะเป็น auto มันจะมีแบบถ้าเกิดเซลฟี่มาเราก็จะแบบ
ครับผม ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็คือท่านี้เลยใช่ไหมครับคือท่าประจำของเรา
เป็นท่าประจำครับผม
แต่ท่าของน้องจุงก็คือยืนแค่ยืนเฉยๆก็หล่อแล้วแหละจริงๆเนี่ยยืนเฉยๆก็หล่อแล้ว
ครับ
จริงไม่ค่อยมีท่าอะไรมากครับ
ครับผม
ใช่
ก็คือท่าประจำก็คือท่ายืนเฉยๆนั่นแหละนะคะถ้าท่าคิดไม่ออก
ถ้าใน IG ของผมก็จะแบบก็จะเหมือนมันคล้ายๆกันก็
ก็คือถ้าคิดไม่ออก
ยืนแบบนิ่งๆยืนแบบนิ่งๆแบบ feel แบบ ตัวตึงหาเรื่อง
เอ้
อ่าเฮ้ย
ยต้องจิกนะต้องจิก
ต้องจิก
ต้องจิกกล้อง
แต่ช่วงนี้เขาเปลี่ยนนะแบบสไตล์เขาอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาเปลี่ยนแต่ก่อนนะแต่ก่อนจะแบบลงแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
ใช่ เออ อ่าอ่าอ่า
จริงไหมจริงไหม
อ่า
เดี๋ยวนี้แบบตึง มาก
คือตอนนี้แบบเรากำลังเข้าสู่โปรเจกต์ใหม่ครับผม
อ่า
เราจะต้องแบบ มีเป็นอีก character หนึ่ง
อ่า
ใช่เราต้องเป็นพี่ไว้ไงพี่ไว้สับ
อ่า
ก็เลยต้องจำว่าใช่ใช่ครับผม
อ๋อก็ เลยต้องเปลี่ยนเลยใช่ไหม
โอเคพี่จิ๊บแล้วเพลิดเพลินมากเลยนะคะตอนนี้เขาชูขึ้นมาแล้วว่าอะไรนะเราจะมาเล่นเกมกันนิดหนึ่งนะครับน้องสองท่านเดี๋ยวให้น้องจุงน้องดังซับหน้าหนึ่งน้ำนิดนึงดีกว่านะครับจุงดังตักดื่มน้ำก่อนลงนะครับแล้วก็ซับหน้านิดหนึ่งนะคะระหว่างนี้เดี๋ยวพี่จิ๊บจะขออนุญาตนะคะแนะน
มา
อ้าวไม่มาเลยมาตรงนี้แหละไม่เป็นไร
ำโอ้ยน่ารักมา
คนจะได้รู้ว่าแบบเราแต่งหน้าสวยแค่ไหนเออ
ก น่ารักมาก
แม่โอครับแม่โอ
นะคะจุงมีแม่แม่หลายท่านเมื่อสักครู่นี้แม่แม่หลายท่านพอน้องดัง
โอ้ ครับ
โห
ถอดเสื้อออกโอ้โหโอ้โหอะไรกันโอ้โหอะไรกัน
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวมาดูผลดีกว่านะคะน้องจุง
ครับ ต้องดูเลยครับ
โอ้
ยากอ่ะ
ยากไหม
มันใกล้
มันดูใกล้
มันใกล้เคียง
มันใกล้เคียงเกินอ่ะจริง
เคียงกันเลย นะคะต้องดูผลนะคะ
ครับ
บทลงโทษที่ค่อนข้างจะน่ารักมากนะคะโอเค น้องดังได้ไป1ดวงเก่งมากพี่จิ๊บเชียร์
ถึงจะได้หนึ่งดวงแต่หนึ่งดวงนั้นเป็นของเธอนะ
โอ้โห
สุดยอดเป็นไงเป็นไง
โอ้โห
น้องจุงได้ไปถึง
ฮะ
เซเว่น7ดว
ฮะ
ง
เซเว่นเลยเหรอ
เซเว่นเซเว่นเซ
เลยเหรอ
โอ้โห
เว่นสุดยอด
มันมีกี่ดวงนะตอนแรก
มีทั้งหมด 15
อ๋อ 15
แล้วผมติดไปเท่าไหร่นะฮะ
15 ไม่น่าเกิน10
ใช่ใช่
คื ออย่างนี้น้องจุงมาหาเจอแทบหมดเลยนะคะ
ไม่หมดไม่หมด
ไม่มัน
แทบหมด
จริงๆแล้วอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
จริงๆแล้วมันต้องคิดอย่างนี้ไว้ก่อนเล่นอ่ะ
ฮะ
ยังไง
แบบ คุณกล้าแปะผมก็กล้าแตะ เออ
ก็คือเอาง่ายๆเลยก็คือเดี๋ยวมีบทลงโทษนะคะโดยการที่จะให้นะคะน้องจุงแต่งตัวนะคะให้กับน้องดังนะคะเดี๋ยวขออนุญาต
ใช่ ใช่
ขออุปกรณ์นิดนึงนะแล้วก็เดี๋ยวขอ music ด้วยนะคะเพราะว่าเราจะให้นะคะ โอเคด้านนี้เลย
โอเค
ให้น้องดังเต้นด้วยในระหว่างที่น้องจุงแต่งตัวให้นะคะ
นี่
ให้ผมทำอะไรนะ
เต้น
โอเค
เต้นนะครับโอเค ท่าที่หนูชอบอ่ะแล้วให้แบบจุงเขาแต่งตัวยากขึ้น
ได้ครับ
โอเคนู่นไปเล่นตู้นอีก
สบายสบาย แล้วผมจะเป็นต้นคริสต์มาสแล้ว
ช่วยด้วยจุงช่วยด้วยจุงกำลังที่จะไปดึงอะไรมาเพิ่มเติม โอเค
เป็นต้นคริสต์มาสใช่ไหม
น่ารักสุด โอเค เดี๋ยวจับเวลาก่อนนะเต้นก่อนให้น้องเต้นก่อนนะคะเอา music มา ไม่หนูไม่ต้องเต้นเดี๋ยวให้น้องดังเต้นแล้วน้องจุงก็เต้นเป็นเพื่อนก็ได้ถ้าอยากเต้นไป เฮ้เฮ้ ถูกต้อง ดังเต้นด้วย พี่จิ๊บหลบโอ้โหพี่จิ๊บไม่รู้จะไปตรงไหนแล้วลูกตอนนี้พี่จิ๊บไม่มีที่ยืนเลยนะคะ จุงดังจุงดังจุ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 งดัง จุงจุงดังดังจุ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 งดัง สามชิ้นจ้ะ
มาเลย
จูน่ารักเนาะ โอ้ ดี โอ้โหน่ารักมาก จุงโอ๊ยเหลืออีกชิ้นหนึ่งเหลืออีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง เอออย่าให้เขาแต่งตัวง่ายสิเออ อย่าให้แต่งง่ายสิเออ วันนี้ก็ไม่ได้ลองเล่นเกมนะคะเพราะเราแต่งตัวไม่เสร็จ
จะเปิดกล้องช่อง3 0
ตอนแรกอ่ะคือตอนแรกอะจะบอกว่าเร็วๆแล้วหันไปหาว่าจะ sometime soon
โอเคนะคะน่ารักมากมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะน้องชมคะ
ครับ
Today I'm so มีความสุขมากๆครับ
ใช่ Today you shower หรือยัง
โอเค
You shower หรือยัง
อะไรนะ
วันนี้ you shower หรือยัง
อยู่แล้ว เพราะว่าเราออกงานกันมาแล้ว
อ่า อ่าใช่
ตอนเช้า
ออกงานคนหล่อใช่ไหมออกงานคนหล่อของ
ใช่
โอเค
จับดีอ่า
นะคะน่ารักมาก
ไม่รู้จะจบยังไงดีนะครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกผมสองคนด้วยนะครับ
จบเถอะ ใช่